สวัสดีครับทุกคนมาพ้อผู้บ่าวเฒ่าคนอุบลคนบุณฑริกคือเก่านะครับ มา ชมบรรยากาศ สวนฟักทองครับแล้วผสมเริ่มผสมได้มา ผสมดอกได้ประมาณ สี่มื้อครับ เพิ่งสิมีดอกมาผสม ถือว่าสวยงามครับผม เต็มพื้นที่หนาตึ๊ด ความงาม ผสมดอกแล้วก็ รดน้ำตอนเช้าทุกวันครับผม ผสมดอก ผสมเกสร เราต้องผสมซอยเพิ่นครับเพราะว่า แมงไม้ อาจสิผสมบ่ดีปานใด เพราะว่ามันบ่ค่อยมีแมงไม้ รดน้ำครับ อันนี้แปลงยิง อีกแปลงหนึ่งปลูกได้สามมื้อครับ ปลูกได้สามวัน เริ่มติดแล้วครับ อันนี้เริ่มขึ้นใบสองแล้วครับ ใบสองใบสามบ่คันฉีดยาเต่าทองแมลงเต่าทอง ก็ พื้นที่เช้านี้ก็ปลูกสี่ร้อยครับผม สี่ร้อยหลุม บรรยากาศ ถือว่าเย็น สักเสมอก็เย็นครับแต่อากาศเย็นๆเพิ่นฟักทองเพิ่นสิมากหลาย อันนี้แปลงใหญ่ ระบบน้ำสายน้ำพุงครับ คันบ่เป็นโรคนี่ก็ถือว่าดีครับถ้าถ้าเป็นโรคมานี่ก็อุกอังคือเก่าคือกันครับ สวนฟักทอง ปีที่แล้ว โรคหิกโรคกูดครับ ก็ ผลผลิตบ่ได้เต็มที่ครับแต่ว่าราคาเพิ่น ถือว่าราคางามปีที่แล้ว ราคาหน้าสวนก็ ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็ ลกไปนำแล้วครับ นะครับย่างยากครับ ตื่นแต่ ตีสี่ตีสามตีสี่ มา อันนี้เพิ่นมาผสมดอกเพิ่นมันนอนรอ เอาดอก นี่ ดอกใหญ่ดอกงามดีครับ ถือว่าสมบูรณ์ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน รับชมคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ